วันนี้นายชุมพลศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยนายสุรพล เสวตเสรณีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยจากหมู่เกาะต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยททท.เร่งให้การช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยการจัดรถบัสอำนวยความสะดวกในการเดินทางจำนวน แปด คันพร้อมจัดหาโรงแรมที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่สามารถเดินทางกลับได้ในทันทีรวมทั้งช่วยประสานงานในเรื่องการเปลี่ยนเที่ยวบินให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ให้ทางทุกหน่วยงานของการท่องเที่ยวประเทศไทยที่ที่สุราษฎร์ก็ดูแลถึงที่เลย มาที่นี่ก็ถึงถึงที่อีกเหมือนกันนะครับ ก็จะดูแลอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนักท่องเที่ยวมาถึงที่ส่วนใหญ่จะกลับเลยทันทีเลย กลับไปบ้านทันทีเลยนะครับเขาก็ดีอกดีใจที่สามารถ ช่วยเหลือให้พ้นพ้นจากวิกฤตได้
ไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกัน